ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอัปเดต upgrade ถนนนะครับกับอุโมงค์ ข้ามครับระหว่าง โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับมา ถนน โชคสมานห้านะครับ ซอย สิบสี่ นะครับ ก็เห็นได้ว่านะครับ มีการทำบล็อกเรียบร้อยแล้วครับ แค่ว่าจะขุดข้างล่างนะครับ ให้รถบัสรถสิบล้อนะครับ หรือว่า รถเล็กๆครับวิ่งผ่านไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งผ่านได้แล้วแต่ว่า อ่ายังยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องทำให้ได้ก็คือต้องให้เสร็จก่อนนะก็นี้ประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใกล้ละ จะเห็นว่า บริเวณนะครับของสะพานที่ คอนกรีตนะครับ ที่ให้รถ สิบรถไฟรถไฟนะครับกำลังผ่านไปก็คงจะเทปูนเทอะไรเรียบร้อยแล้วนอกจากว่าจะขุดข้างล่างให้มันแบบ ให้ลึกหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้รถจะผ่านไปได้ นะครับขณะนี้รถแมคโครนะกำลังไปจะไปช่วยนะครับ ขณะนี้มีความก้าวหน้าของ อุโมงค์ลอดนะครับ ระหว่างโรงพยาบาลหาดใหญ่มาถนนโชคสมานห้านะครับ ซอย สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือครึ่งนึงแล้วนะฮะ ก็ตรงนี้ก็มีการเทนะครับอย่างเรียบร้อยแล้วให้มัน ยังขาดข้างๆนะครับ ไว้ ป้องกันนะครับบล็อกไว้ ข้างบนก็นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มีการทำ barrier ด้านข้างนะครับ เนี่ย กันขอบนะครับ กันดินหล่นนะฮะ เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับ ตาม วิศวกรรม ขณะนี้เข้าไม้ลงนะครับ มาช่วย ก็ตรงนี้นะคงจะเป็นสองเลนนะได้ เพื่ออนาคตเลยนะครับ ก็ทำขอบนะครับ เพื่อที่จะขยายต่อไปนะครับ คงจะเป็นสองเลนสามเลนต่อไปนะครับ ขณะนี้พี่ช่างก่อสร้างก็พยายามที่จะระดมมือ ระดมไม้ระดมมือที่จะทำให้ เสร็จอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ใช้เวลานานอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ ไม่ยากไม่นานแล้วนะครับนะครับแมคโครก็ขึ้นมาแล้วนะครับ มาฝั่งนู้นนะ โอ้โหมีการยกล้อนะครับ สุดยอดมากนะฮะเพราะป้องกัน อ่า ล้อเสียหายนะครับ ทำได้ไงเนี่ย ลงช้าๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะต้องมีตัวช่วยนะดันไปนะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้วช่วยนะยก ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวกลัวรางจะเสียหายนะครับ แต่ถือว่าเจ๋งดีนะสำหรับ แมคโครตัวนี้นะฮะ ลงได้แล้วนะครับ นะครับก็อย่าลืมติดตามงานทาง Facebook Subscribe ขึ้นพลัสด้วยนะครับสำหรับช่อง Channel RL นะฮะ ก็ขอคงจะอยู่ในใจคุณนะครับ ขอบคุณครับ มาฝั่งนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้โอ้โหสุดยอดมาก มาช่วยฝั่งนี้นะครับ ในการระดม กรวดก้อนหินนะครับ